มาต่อกันที่อีกเรื่องที่เป็นประเด็นการเมืองที่ค่อนข้างจะร้อนแรงทีเดียวตอนนี้ที่พรรคพลังประชารัฐกับคีย์แมนอีกคนหนึ่งที่หลายฝ่ายจับตาอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ อา
ที่มาบอกตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่าล้มผมได้ล้มพลังประชารัฐได้แล้วก็มีการที่จะเคลื่อนไหวต่างๆจนล่าสุดเนี่ยพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีไปทีนี้ก็เลยมีคำถามว่ามีโอกาสหรือไม่ที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะหลุดจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะ
ครับ เห็นเขาว่าคุยกันเนี่ยการเมืองเขาบอกมีชื่อมาแล้วนะฮะอย่างน้อย 2-3 ส
โอ้โห
นะฮะอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
อา
รอดูกันวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
28 ก็จะมีการประชุมกันที่ที่ทำการพรรคนะคะเที่ยงครึ่ง ซึ่งก็มีคนไปถามทางร้อยเอกธรรมนัสว่าจะมาร่วมประชุมหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเข้าร่วมประชุมกรรมการบริหารพรรคแน่นอน ส่วนกระแสข่าวว่าจะพ้นจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคเนี่ยไม่ได้กังวล แล้วก็ไม่ได้รู้สึกบั่นทอนโดยส่วนตัวนะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ สสจังหวัดพะเยา แล้วก็ยังเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องการปรับโครงสร้างพรรคที่อาจจะทำให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเลยค่ะ เพราะว่าไปต่างจังหวัดมาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยก็เพิ่งกลับมาละค่ะแต่ว่าก็เน้นย้ำว่าจะตัดสินใจเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคก็จะกลับไปที่ท่าทีของพลเอกประวิตรแล้วแหละ แล้วก็กรรมการพรรคก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วย ก็ต้องรอการประชุมวันนี้ หัวหน้าพรรคนัดประชุมด่วนช่วงบ่ายนะคะ เพื่อชี้แจงไม่ว่าจะเป็นกระแสข่าวต่างๆที่เกิดขึ้น หรือว่าพูดคุยให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจน
ครับ
ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็จะเข้าร่วมประชุมด้วย เรียกว่าต้องพูดคุยกันก่อน เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่ากรรมการบริหารพรรคหลายๆคน
อา
ยื่นใบลาออกก็มีการเปิดเผยชื่อมีรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆด้วยนะคะเขาก็เลยบอกว่ามาพูดคุยกันก่อนพลเอกประวิตรบอกว่าวันนี้มีประชุมมาคุยกันก่อนจะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็จะเดินหน้ายังไงต่อเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนักข่าวก็ถามแหละค่ะว่าส่งผลต่อกำลังใจในการทำหน้าที่ของร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่าร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่ได้บั่นทอนค่ะแล้วก็จะไม่ตอบโต้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางพรรคต้องตัดสินใจค่ะ
ครับ แหมกระแสข่าวเมื่อวานต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆคุณจรัญธรฮะตั้งแต่ช่วงกลางวันก่อนผมจะนอนเนี่ยผมเช็คข่าวเหมือนกันเห็นเขาบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยยังคงหนักแน่นอยู่นะฮะยังมีแรงหนุนอยู่ว่าจะได้นั่งเป็นเลขาธิการของพรรคพลังประชารัฐต่อไปเพราะช่วงกลางวันเนี่ยเขาบอกว่ามี3สเสือสที่1สสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สที่2สสันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ
สที่3สสุชาติชมกลิ่นบอกว่าแรงเหลือเกินจะมานั่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
แต่
วันนี้ตามกันนะครับคุณผู้ชมว่าที่พรรคพลังประชารัฐสุดท้ายจะจบอย่างไรนะฮะ
ว่า 3ชื่อนี้เนี่ยเห็นมีรายชื่อที่เขาเปิดเผยออกมาว่าเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคที่เตรียมจะยื่นใบลาออกเหมือนกันนะจะจบยังไงเดี๋ยวต้องรอดูกันช่วงบ่ายวันนี้นะคะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับบรรยากาศเรื่องของการที่จะเดินหน้าในส่วนของการที่จะดูแลพื้นที่ในอาคารรัฐสภาปัญหาน้ำรั่วซึมที่มีภาพเปิดเผยกันอยู่คุณอนันต์ผลอำนวยยืนยันค่ะว่า
ครับ ใช่
ยังคงเร่งติดตามการแก้ปัญหานี้ 2 สัปดาห์ 1 ครั้งส่งรายงานเข้ามาความคืบหน้าเป็นยังไง ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ